โฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาโต้คุณรังสิมันต์โรมนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยละเลยการตรวจสอบรัฐบาล สมัยที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ยได้พยายามที่จะตัดน้ำตัดไฟพื้นที่สแกมเมอร์แต่ติดตรงที่รัฐมนตรีมหาดไทยล่าช้า จนรัฐมนตรีมหาดไทยในวันนั้นมาเป็นนายกในวันนี้ก็ถูกติงเรื่องความล่าช้า และได้อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวง ดี อี เอส นะครับว่าความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในรัฐบาลชุดที่แล้วลดลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันความสูญเสียทางเศรษฐกิจได้ปีหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท ปิดเว็บผิดกฎหมายไปได้มากกว่า สี่แสน เว็บ และได้รับรางวัลชนะเลิศจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศด้วย และเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงปรากฏว่าเหล่าบรรดาสแกมเมอร์กลับมาใหม่ครับ สายโทรศัพท์มิจฉาชีพโทรหาประชาชนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ประเทศอื่นเอาจริงเอาจังเร่งยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ ส่วนประเทศไทยนั้นล่าช้าและเพิกเฉยแบบนี้จะถูกชาวโลกมองว่าไทยเป็นพวกเดียวกับแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ แล้วบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากพรรคประชาชนในการร่วมมือการตรวจสอบอย่างจริงจัง